หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง ภาคหนึ่งเล่มที่สี่ตอนจิ่งหลงหลบหนี ช่วงขอแต่งงานถามไถ่ชื่อหยางหลิงเดินทางมาถึงพระตำหนักเฉียนชิง เห็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานเจี้ยวฝังซือกำลังบรรเลงเครื่องมโหรีภายในตำหนักกลางปรากฏเหล่าขันทีนางกำนันวุ่นวายกับการเตรียมการ ที่กลางตำหนัก จัดตั้งโต๊ะชั่วคราวสองตัวบนโต๊ะปูแพรสีเหลืองบนโต๊ะตัวหนึ่งจัดวางป้ายสัญลักษณ์ของทูตตัวแทนอีกตัวหนึ่งจัดวางราชโองการถามไถ่ชื่อ ที่ด้านข้างเป็นของขวัญที่จัดเตรียมส่งให้กับผู้บัญชาการยศถงจือสำนักอู่จวินตูตูฟูเซี่ยหยูใต้เท้าเซี่ย วันนี้เป็นวันอภิเษกสมรสของฮ่องเต้เจ้าชีวิตหลิวจินกับพวกไม่มีคุณสมบัติเผยโฉมหยางหลิงไม่พบคนที่รู้จักจึงหยุดยืนที่หน้าตำหนักขุนนางชินเทียนเจี้ยนม่อเต้าเหวย ประกาศว่า ได้เวลาอันเป็นมงคลค่อยเห็นเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ฉลองพระองค์เรียบร้อยเสด็จมา ท่ามกลางการห้อมล้อมของขุนนางวังในราชองครักษ์และเหล่าขันทีเสด็จเข้าสู่ตำหนักกลางของตำหนักเฉียนชิงโดยมีมโหรีขับกล่อมขุนนางทั้งบุตรและบูและเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์ที่มีคุณสมบัติมาแสดงความยินดีต่างพากันคุกเข่ากราบกราน ร้องขานว่าขอพระองค์มีพระชนมายุหมื่นปีจากนั้นเจ้าหน้าที่อ่านราชโองการแต่งตั้งทูตเจ้าชีวิตกับผู้ช่วยทูตให้เดินทางไปยังตึกใต้เท้าเซี่ยเพื่อขอแต่งงานและถามไถ่ชื่อหยางหลิงท่องจำขั้นตอนเหล่านี้จนขึ้นใจทั้งยังมีขุนนางหงหลูกวนกรมพิธีการแสดงเป็นแบบอย่างจึงปฏิบัติตามนั้นหลังจากรับราชโองการทูตเจ้าชีวิตถือป้ายสัญลักษณ์ ผู้ช่วยทูตหอบราชโองการถามไถ่ชื่อขบวนมโหรีเบิกทางออกจากพระตำหนักเฉียนชิงผ่านประตูอู่เหมินยกขบวนไปยังตึกตระกูลเซี่ย ผู้ที่คุมขบวนราชองครักษ์คือเหมียวขุยเคียงคู่กับทูตเจ้าชีวิตและผู้ช่วยทูตที่ด้านหลังเป็นขบวนขันทีอุ้ยมาเจี้ยนหมาทรงกับคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินยศต้าเจียงจินเมื่อเดินทางถึงตึกตระกูลเซี่ยเซี่ยหยูคุกเข่าต้อนรับทูตเจ้าชีวิตมอบสารซึ่งเขียนชื่อแท้อายุและชะตาตกฟ้าของธิดาต่อทูตเจ้าชีวิต เมื่อจัดโต๊ะสุราเลี้ยงต้อนรับเหมียวขุย ค่อยมีโอกาสนั่งร่วมโต๊ะกับหยางหลิงส่วนขบวนพิธีคณะมโหรีและราชองครักษ์เพียงนั่งยองๆรับประทานข้าวปลาอาหารที่ลานตึกหยางหลิงไม่ถนัดในการเจรจากับขุนนางที่ไม่คุ้นเคย แต่มันเป็นขุนนางคนโปรดของฮ่องเต้ถึงแม้เสี่ยหยูกำลังจะขึ้นเป็นกัวจั้งเป็นคำเรียกพ่อตาของฮ่องเต้แต่ก็ทราบว่าหากต้องการให้ธิดาเป็นที่โปรดปรานของฝ่าบาทต้องประสานงานกับขุนนางฝ่ายนอกฝ่ายในที่เป็นคนสนิทของฮ่องเต้จึงแสดงไมตรีต่อหยางหลิงเป็นพิเศษหยางหลิงพอดำเนินการขอแต่งงานถามไถ่ชื่อเสร็จสิ้นยังต้องกลับวังไปกราบทูลดังนั้นสุราที่ตระกูลเซี่ยจัดเตรียมไว้เพียงเป็นเหล้าข้าวเหนียวของแดนเจียงหนันหรือฝั่งใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียงในความหอมแฝงความหวานของข้าวเหนียวอากาศร้อนเช่นนี้สามารถดับกระหายได้หยางหลิงจึงดื่มลงไปหลายจอก มันฉวยโอกาสที่ขุนนางหงหลูกวนสนทนากับใต้เท้าเซี่ยสอบถามที่ปลดทุกเบาจากบ่าวไพร่ตระกูลเซี่ยผู้หนึ่งจากนั้นขอตัวตอบผู้คนที่ร่วมโต๊ะเดินไปที่ห้องน้ำบ่าวไพร่ตระกูลเซี่ยนั้นทำหน้าที่นำทางชี้บอกสถานที่แล้วล่าถอยไปวันนี้ตึกตระกูลเซี่ยตกแต่งอย่างงดงามแม้แต่ประตูห้องน้ำก็แขวนแพรแดงหน้าประตูปลูกต้นท้อหลายต้น เป็นการปิดบังไว้ปรากฏผลท้องอกงามอย่างดกเดือน หยางหลิงแหวกกิ่งท้อเดินเข้าไปปลดทุกเบาขณะจะกลับไปเหมียวขุยก็ถลันวูบมาหยางหลิงหวนนึกถึงเหมียวขุยเป็นขันที ขณะที่ปลดทุกเบา ตนเองยืนอยู่ด้านข้างคงเกิดความลำบากใจจึงกล่าว เหมียวกงกง เราขอตัวกลับไปยังงานเลี้ยงก่อนเหมียวขุยถอยกายไปหนึ่งก้าวขวางทางของมันเอาไว้กล่าวว่าใต้เท้าหยางช้าก่อนเราที่ตามมาเพื่อผูกสัมพันธ์กับใต้เท้าหยางหลิงฉุกใจคิดกล่าวว่าคำพูดของเหมียวกงกงนี้หมายความว่าอย่างไรขอให้บอกกล่าวให้ชัดแจ้งเหมียวขุยผงกศีรษะแล้วกล่าวว่าเราอยู่ต่อหน้าพระจริงไม่จุดธูปปลอมความเคลื่อนไหวในวันนี้เกิดจากความจริงใจไต่เท้าฉางตูซึ่งหมายถึงท่านผู้บัญชาการค่าย ยังไม่เชื่อเราหรือหยางหลิงใจหายวาบความคิดประการแรกคือใน8พยัคฆ์ต้องมีคนสุมหัวรวมกับเหมียวขุยเจิงเต๋อฮ่องเต้เพิ่งดำริจัดตั้งค่ายเน่ยชางตอนนั้นในตำหนักไม่มีขันทีน้อยอยู่ด้วยต่อให้สองค่ายหนึ่งกลมสูงส่งเพียงไหนก็ไม่สามารถแทรกซึมเข้ามานอกจากในหลิวจิน กูต้ายงมายงเฉิงกับไต้อี้เป็นคนของเหมียวขุย หยางหลิงแม้ตื่นตระหนกเปลือกนอกกลับปั้นรอยยิ้มขึ้นกล่าวขึ้นว่าที่แท้เหมียวกงกงเอ่ยถึงเรื่องนี้เราไม่กล้าปิดบังไว้ ฝ่าบาทพันเกิดความคิดเช่นนี้เราเองก็จับต้นชนปลายไม่ถูกคาดว่าผ่านไปอีกหลายวันอาจลืมเลือนไปไม่ทราบว่าความหมายของเหมียวกงกงคือเหมียวขุยหยีตาลงกล่าวขึ้นว่าเราได้รับพระบัญชาฮ่องเต้ผู้ล่วงลับจัดตั้งค่ายซีฉางค่ายตะวันตกไม่นานจะมากจะน้อยพอมีประสบการณ์อยู่บ้างหลังจากนี้เราท่านล้วนทำงานรับใช้ฝ่าบาทหากว่าการจัดตั้งค่ายเน่ยฉางค่ายภายในมีปัญหาอันใดเรายินดีช่วยเหลืออย่างเต็มที่ หยางหลิงยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าขอบคุณเหมียวกงกงกังวลใจกล่าวไปค่ายตงฉางค่ายตะวันออกก่อตั้งระยะเวลาหนึ่งต่อจากนั้นก็เป็นค่ายซีฉางต่อให้หยางหลิงได้รับพระบัญชาให้จัดตั้งค่ายเน่ยฉางก็เพียงเป็นหน่วยงานเล็กๆไม่นับเป็นอย่างไร เหมียวขุยหน้าเคร่งขรึมลงกล่าวว่าไต่เท้าหยาง พวกเราเหล่าค่ายภายในไม่ว่าค่ายตงฉางหรือกรมความมั่นคงแผ่นดินล้วนแต่ใส่กางเกงตัวเดียวกัน ถึงแม้ว่าค่ายสีฉางมีหน้าที่ควบคุมค่ายตงฉางกับกรมความมั่นคงแผ่นดินเปลือกนอกเรา ที่เป็นผู้บังคับบัญชาค่ายมีหน้ามีตา แต่ทุกวันนี้ล้วนอกสั่นขวัญแขวนกลัวถูกพวกมันจับผิดเอาแต่เท้าหยางพอจัดตั้งค่ายเน่ยฉาง ไม่เพียงฉุดแข้งฉุดขาพวกมันทั้งยังควบคุมขันทีซือหลี่เจี้ยนเท่ากับตัดเส้นทางโชคลาภของพวกมัน มันยิ้มอย่างเยือกเย็นกล่าวเสริมขึ้นว่าพวกที่ขัดโชคลาภของพวกมันมีแต่หนทางตายสายเดียวแต่เท้าหยางไม่กลัวพลาดท่าเสียทีหรือโดยเฉพาะกรมความมั่นคงแผ่นดินมีวิธีลงทัน180ประการแม้แต่พูดผีพอได้ยินยังหวาดผวาแต่เท้าแม้เป็นที่โปรดปราน แต่เกรงว่ารับมือกรมความมั่นคงแผ่นดินไม่ได้ส่วนค่ายซีชางเราประกอบด้วยขันทีแผนกวี่มาเจี้ยนถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกันดังนั้นเราจึงแสดงความเห็นอย่างอุกอาจไม่ทราบแต่เท้าหยางคิดเป็นอย่างไร หยางหลิงค่อยเข้าใจในบัดดลหวนนึกถึงตนเองกับกรมความมั่นคงแผ่นดินแม้มีความสัมพันธ์อันแนบแน่นแต่วันใดที่เกิดความขัดแย้งด้านผลประโยชน์ต่อให้จางซิ่วยอมปล่อยปละละเว้นตนเองกลุ่มอำนาจในกรมความมั่นคงแผ่นดินก็ไม่ยอมเลิกราส่วนค่ายตงฉางเป็นของขันทีซื่อหลี่เจี้ยน ที่ถูกตนเองแย่งชิงอำนาจจากการคุมหน่วยงานไป ยิ่งไม่ปล่อยปละละเว้นตนเองตอนนี้เหมียวขุยประกาศอย่างเปิดเผยเพราะคำนวณแน่ว่าตนเองไม่มีทางเลือกอื่นอีกจึงคิดดึงตนเองไปเป็นพันธมิตร นี่นับเป็นโอกาสที่หายากยิ่งหากว่าร่วมมือจะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหากแยกทางกันต้องล่มสลายด้วยกันดังนั้นหยางหลิงกล่าวว่าเราพอได้รับพระบัญชาในใจเกิดความหวาดหวั่นวิตกหากเหมียวกงกงให้ความช่วยเหลือถือเป็นบุญวาสนาของเราเมื่อได้รับข้อเสนอความร่วมมือก็เป็นความปรารถนาของเราเหมียวขุยยิ้มออกมากล่าวว่าประเสริฐเราไม่ได้ดูคนผิดไต่เท้าหยางรวบรัดชัดเจนจริงๆเป็นอันตกลงตามนี้พลางยกมือขึ้นสัมผัสฝ่ามือของหยางหลิงสามคลาผู้บัญชาการค่ายซีชางเหมียวขุยกับผู้บัญชาการค่ายเน่ยชางหยางหลิง กลับกำหนดแผนร่วมมือที่ห้องน้ำของใต้เท้าเสีย ที่ก่อสร้างพระสุสานนักโทษผมเผ้ายุ่งเหยิงเสื้อผ้าขาดวิ่นขบวนหนึ่งลากโซ่ตรวนดังเกลียวกล่าวออกแรงดึงเส้นเชือกที่หลายสิบเส้นเส้นเชือกผูกติดกับแผ่นไม้ บนแผ่นไม้บรรทุกเต่าหินขนาดใหญ่ตัวหนึ่งโดยมีผู้คุมงานเฝ้าควบคุมอย่างใกล้ชิดนักโทษเหล่านี้เพียงรับหน้าที่ก่อสร้างภาคพื้นดินและเพาะปลูกต้นไม้โดยรอบไม่ทำงานสำคัญที่วังใต้ดินหากว่าทำงานที่วังใต้ดินคงต้องถูกกลบฝัง ร่วมกับฮ่องเต้ผู้ล่วงลับแล้วเต่าหินตัวนี้ยังหล่อป้ายหินแกะสลักป้ายหนึ่งอยู่บนกระดองเต่ามีน้ำหนักมากเป็นพิเศษเหล่านักโทษที่ทำการลากดึงต่างโน้มตัวไปข้างหน้าทำมุม30องศาแต่แล้วเส้นเชือกที่อยู่บนหัวไหล่ของนักโทษผู้หนึ่งขาดผึงออกนักโทษนั้นไม่ทันระวังต้องถลาล้มไปข้างหน้าปลายคางปะทะพื้นจนผิวหนังปริแตกโลหิตหลั่งไหลมันยามเจ็บปวดไม่ทันส่งเสียงร้องออกมาผู้คุมงานก็หวดแส้ใส่ฟาดหวดจนเสื้อผ้าขาดวิ่น เผยเห็นผิวเนื้อที่ละเอียดอ่อนบนร่างเพิ่มด้วยแส้เส้นหลายสาย ต้องหันไปถลึงมองผู้คุมงานอย่างเครียดแค้นผู้คุมงานก็เป็นนักโทษเพียงแต่มีความสัมพันธ์อันดีกับหัวหน้าคนงาน ค่อยรับหน้าที่สุขสบายเช่นนี้มันเห็นนักโทษหน้าตาหมดจดผู้นี้ไม่ยอมรับนับถือจึงแค่นหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> เจ้าเดรัจฉานกลับกล้าถลึงตามองบิดาหรือ <laughs> พลางหวดใส่อีกแส้หนึ่ง หวดจนนักโทษนั้นเกิดบาดแผลเวอะหวะขึ้นนักโทษที่ถูกฟาดหวดเป็นบุตรชายของขุนนางซั่งซูกรมพิธีการเมืองนานกิงหวังฉงหัวหน้าคนงานได้รับคำสั่งไต้กงกงให้ดูแลนักโทษที่มาใหม่เป็นพิเศษดังนั้นไม่ว่างานหนักหรืองานสกรปรกใดล้วนมอบหมายแก่มันทั้งรับประทานอาหารเป็นคนสุดท้ายและนอนติดกับถังปัสสาวะ นักโทษเหล่านี้ชมชอบข่มเหงผู้มาใหม่อยู่แล้วเมื่อได้รับมอบหมายจากหัวหน้าคนงานจึงจัดการกับคุณชายตระกูลขุนนางผู้นี้ จนได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเมื่อวันก่อนปรากฏนักโทษที่นิยมไม้ป่าเดียวกันฉวยโอกาสที่มันหลับไหลด้วยความอ่อนเพลียคิดถอดกางเกงของมันออกมันพอสะดุ้งตื่นขึ้นมากลับพลิกตัวกัดใบหูนักโทษนั้นไม่ปล่อยรอจนถูกผู้คนกระชากดึงออกจากกันมันก็กัดใบหูนักโทษนั้นขาดออกมากลืนกินลงไปเมื่อเป็นเช่นนี้นักโทษทั้งหลายไม่กล้าข่มเหงบุรุษหนุ่มที่ดูไปอ่อนแอผู้นี้อีก เมื่อหวังจิงหลงถูกคุมตัวออกจากคุกกรมราชทัณฑ์มายังพระสุสานต้าเสวียซื่อคณะเน่ยเก๋อทั้งสามก็ส่งหนังสือมาถึงร้องขอไมตรีให้กับหวังจิงหลงดังนั้นไต้อี้มิอาจไม่เลิกล้มความคิดทำร้ายหวังจิงหลงถึงแก่ชีวิตแต่มันเป็นผู้ต้องหาแผ่นดินต้องให้มันรับความเจ็บปวดดูบ้างต้าเสวียซื่อทั้งสามก็ไม่มีคำพูดจะกล่าว หวังจิงหลงในยามนี้ปราศจากภาพลักษณ์คุณชายเจ้าสำราญอีกหากผมเผ้ายุ่งเหยิงบนร่างทรงกลิ่นเหม็นคลักคลุ้งผู้คุมงานเห็นมันถูกแส้ฟาดโบยยังไม่แสดงความขาดเขลากลับใช้ดวงตาที่แดงฉานด้วยสายเลือดจ้องมองมันจึงอับอายกลายเป็นโทสะหวดฟาดแส้ใส่ไม่ยั้งตวาดว่า คิดหาที่ตายหรือยังไม่รีบไปทำงานอีกเข้าใจว่าบิดาไม่กล้าฟาดหวดเจ้าจนตายหรือ ยามนั้นปรากฏรถเทียมล้อที่ส่งผักสองคันแล่นผ่านมาเท่าแก่ที่ส่งผักบนรถ เห็นมีคนถูกฟาดโบยต้องร้องโอยออกมากล่าวว่าตาแหย่ท่านยั้งมือไว้อย่าได้หวดจนลูกตาของมันหลุดออกมา เท่าแก่ที่ส่งผักเรียกหาผู้คุมงานเป็นต้าแหย่รู้สึกมีหน้ามีตาหนัก กล่าวอย่างกระหยิ่มว่า กลัวอันใดแส้ของเราสามารถดับเทียนในที่อยู่ห่าง2 วาทั้งยังบังคับให้เฉียดผ่านหน้าของท่านไป กล่าวพลางก็เดินจากไปหวังจิงหลงต้องกวาดมองเท่าแก่ที่ส่งผักด้วยความขอบคุณแวบหนึ่งแต่แล้วอากับกิริยาชะงักค้างดวงตาทอแววยินดีจับจ้องมองดูผู้ช่วยที่นั่งอยู่ข้างกายเท่าแก่ที่ส่งผักแน่วนิ่งคนผู้นั้นอายุ40เศษหน้าตาพื้นเพธรรมดาแต่หวังจิงหลงมองปราดเดียวก็จดจำออกว่าเป็นพ่อบ้านหวังผิงซึ่งติดสอยห้อยตามบิดามา30 ปี หวังผิงจงรักภักดีต่อบิดาตอนนี้บิดาเดินทางไปรับตำแหน่งที่เมืองนานกิงมันปลอมตัวเป็นคนส่งผักมายังพระสุสานทำอะไร หวังผิงเห็นเศร้าแย่นายน้อยถูกทรมานจนแทบไม่มีสารรูปผู้คนถึงกับแทบหลั่งน้ำตาออกมามันปลายตาบอกใบ้ จากนั้นก็ฉวยโอกาสที่ผู้คนไม่สนใจเช็ดคราบน้ำตาที่หางตาหวังจิงหลงเข้าใจความหมายของมันเดินกลับไปผูกเชือกใหม่ดึงเต่าหินต่อไปพริบตานั้นมันเลือดลมพลุ่งพล่านคล้ายกับมีกำลังวังชาที่ใช้ไม่หมดสิ้นบิดาไม่ลืมเลือนมันยินยอมเสี่ยงกับการถูกตัดศีรษะส่งคนมาช่วยเหลือมันหวังจิงหลงถูกถอดถอนชื่อเสียงเกียรติยศไม่สามารถรับราชการอีกทั้งตกเป็นผู้ต้องหาแผ่นดินไม่ทราบเมื่อใดฮ่องเต้เจ้าชีวิตค่อยนิรโทษมันทุกประการนี้ล้วนได้รับการประทานจากอี้ถังชุน ดังนั้นมันเกิดความแค้นอี้ถังชุนปรารถนาใคร่กัดกินเนื้อนางลงไป ภายใต้เพลิงแค้นหนุนเนื่องหวังจิงหลงกล้ำกลืนฝืนทนความเจ็บปวดทรมานทั้งมวลมันไม่มีอนาคตอีกเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวคือเคี่ยวกรำอี้ถังชุนจนตายยามนี้ค่อยสบโอกาสไหนเลยไม่ลิงโลดแทบคลุ้มคลั่งเต่าหินถูกลากดึงถึงที่หมายนักโทษทั้งหลายถูกใช้ให้ปลูกต้นไม้ที่ออกผลทางซ้ายมือของพระสุสาน ส่วนหวังจิงหลงถูกใช้ให้หาบถังอุจจาระสองไหลของมันถูกเสียดสีจนเน่าเปื่อยพอถูกไม้คานกดทับลงก็สร้างความเจ็บปวดจับใจมันแบกถังอุจจาระสองถังโซซัดโซเซผ่านพุ่มไม้รวกแถบหนึ่งที่ข้างหูได้ยินเสียงร้องเรียกดังว่าคุณชายสามพ่อบ้านหวังผิงมุดออกมาโถมเข้ามาสวมกอดหวังจิงหลงไว้หลั่งน้ำตานองหน้ากล่าวว่าเศร้าแย่ท่านจะไหนถูกทรมานจนรับความลำบากถึงเพียงนี้ มันมองดูรอยแส้บนร่างกาย ข้อเท้าที่แปดเปื้อนคราบโลหิตของหวังจิงหลงหลั่งน้ำตาออกมาหวังจิงหลงวางหาบลงตวาดเบาๆว่า วันนี้ไม่ใช่เวลาร่ำไห้รีบบอกมา ใช่เป็นท่านพ่อให้ท่านมาช่วยเหลือเราหรือ หวังผิงปาดเช็ดน้ำตาผงกศีรษะรับกล่าวว่าเราแย่นายผู้เฒ่าทราบว่าตระกูลเราล่วงเกินขุนนางใหญ่ที่ดูแลการก่อสร้างพระสุสานคุณชายมาถึงที่นี้คงต้องก้าวตายหนึ่งรอดดังนั้นก่อนไปเตรียมการไว้ ให้ผู้น้อยมาช่วยเหลือท่านออกไปหวังจิงหลงกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าทำได้อย่างไรรอบพระสุสานล้วนจัดทหารเฝ้ารักษาด้วยสารรูปของเราตอนนี้บวกกับล่ามโซ่ตรวนไว้คาดว่าหนีไปไม่ไกลก็ถูกผู้คนจับตัวกลับมาหวังผิงรีบกล่าวว่าเศร้าแย่ไม่ต้องร้อนรุ่มเราแย่วางแผนไว้แล้ว พลางก็เงยหน้าขึ้นกวาดตามองรอบข้างตวัดเท้าเตะถังอุจจาระพลิกล้มลงฉุดดึงมือหวังจิงหลงกล่าวว่าโปรดตามผู้น้อยมา กล่าวจบก็ฉุดลากหวังจิงหลงมุดเข้าพุ่มไม้รวกหวังฉงเพื่อช่วยเหลือบุตรสุดสวัสดก่อนเดินทางจึงทิ้งบ่าวไพร่ผู้ซื่อสัตย์เช่นหวังผิงอยู่ในนครหลวงจากนั้นสอหาผู้ดูแลกรมราชทัณฑ์ที่เคยได้รับการสนับสนุนจากหวังฉงสือตัวคนเดนตายจำนวนหนึ่งสืบเสาะหาร้านผักที่จัดส่งผักให้กับพระสุสานปะปนอยู่ในร้านผักทั้งจัดสร้างรถล่อที่มีช่องลับสามารถซ่อนคนอยู่ภายในและเตรียมช่วยเหลือหวังจิงหลงออกไปแต่ว่าในแผนการนี้ ขาดซากศพที่มีรูปร่างคล้ายกับหวังจิงหลงจึงเนิ่นช้าไปหลายวันจวบกระทั่งเมื่อวาน หวังผิงสืบทราบว่ามีบัณฑิตซิ่วไฉผู้หนึ่งเสียชีวิต มีผู้ตายที่มีอายุและรูปร่างใกล้เคียง กับหวังจิงหลงจึงขุดสุสานขโมยศพ รีบรุดมายังที่ก่อสร้างพระสุสาน เมื่อครู่หลังจากขนถ่ายผักลงมาหวังผิงฉวยโอกาสที่ผู้คนไม่ทันสนใจนำซากศพนั้นไปยังหุบเขาที่เปี่ยวร้างล่ามโซ่ตรวนไว้ผลัดเปลี่ยนเป็นสวมเสื้อผ้าขาดวิ่นทั้งทำลายโฉมกลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนจากนั้นโยนทิ้งลงในหุบเขาค่อยกลับมาช่วยเหลือนายน้อย หวังผิงนำหวังจิงหลงมาถึงข้างรถล่อที่จอดอยู่ข้างพุ่มไม้รวกคนเดนตายที่ว่าจ้างมาหลายคนล้อมอยู่รอบรถคอยดูลาดเลาให้หวังผิงรีบขึ้นรถเลื่อนแผ่นไม้แผ่นหนึ่งออกเผยเห็นช่องลับที่เพียงพอให้คนผู้หนึ่งนอนลงกล่าวว่าเศร้าแย่รีบลงไป หวังจิงหลงไม่กล่าวมากความรีบปีนป่ายขึ้นรถล้มตัวลงในช่องลับหวังผิงปิดแผ่นไม้ลงระบายลมหายใจโล่งอกในคนเดนตายที่ว่าจ้างมามีชายฉกรรจ์ไว้เคราคลึ้มผู้หนึ่งเป็นหัวหน้าขบวนมันก็กระโดดขึ้นรถมาเหยียบย่ำแผ่นไม้เรียบเสมอปากกล่าวว่า หนิวเหลาปานเท่าแก่แซ่หนิวนี่เป็นพี่น้องของท่านหรือพวกเราทำงานสำเร็จเงินที่เหลือหวังผิงยิ้มประจบกล่าวว่าหวงเหล่าต้าพี่ใหญ่แซ่หวงวางใจเราสั่งคนเตรียมเงินไว้แล้วขอเพียงพี่น้องเราออกจากพระสุสานไปถึงสถานที่อันปลอดภัย เงินที่เหลืออีก700ตำลึงจะประคองส่งให้หวงเหล่าต้านั้นพึงพอใจยิ่งร้องชักชวนว่าพี่น้องทั้งหลายขึ้นรถไปกันเถอะ หวังจิ่งหลงนอนอยู่ในช่องลับ หัวใจเต้นระทึกแทบกระดอนออกจากปากเมื่อรถแล่นออกจากพื้นที่ก่อสร้างพระสุสานไพร่พลที่รักษาการอยู่รอบนอก เห็นเป็นรถเทียมล้อที่ส่งผักมาทุกวันเพียงกวาดมองรถเปล่าแวบหนึ่งก็โบกมือให้ผ่านไปหวังจิงหลงร่างเขม็งเกร็งจวบกระทั่งได้ยินนายทหารนั้นร้องบอกให้ผ่านได้ค่อยเกิดความโล่งอกจากนั้นครุ่นคิดเรากลับไปแล้วอีถังชุนเจ้าทำร้ายเราถึงเพียงนี้เราจะไม่กล้ำกลืนฝืนมีชีวิตอยู่เราต้องให้เจ้าตกตาย <laughs> ที่หน้าหอวีหัวหอฝนบุผาทางมุมตะวันตกเฉียงเหนือของวังต้องห้ามขันทีน้อยสองคนเปิดประตูหอออกหยางหลิงกับเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ในฉลองพระองค์ชุดลำลองอยู่ที่หน้าหอสบตากันแวบหนึ่งค่อยเข้าหอไปภายในหอประดิษฐานเทวรูป5องค์แต่ละองค์สูงเท่าศีรษะคนพอจำแนกออกว่าเป็นเทวรูปเป็นภาพชายหญิงสวมกอดกันเพียงแต่รูปร่างหน้าตาประหลาดพิกลอยู่บ้างที่ด้านหลังมีขันทีน้อยถือถาดตามมามีทั้งสิ้น4คนหยางหลิงหยิบธูป3ดอกออกจากถาด ขันทีน้อยรุดไปจุดเทียนบนโต๊ะบูชาหน้าเทวรูปหยางหลิงจ่อจุดธูปแล้วยื่นส่งเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เจิ้งเต๋อฮ่องเต้กำลังทอดพระเนตรเทวรูปเหล่านั้นพอทอดพระเนตรเช่นนั้นจึงทรงประสานพระหัตถ์คำนับ3คลาแล้วปักธูปลงในกระถางขันทีน้อยทั้งสี่ก็ล่าถอยออกจากประตูหอปิดประตูลงหยางหลิงค่อยส่งเสียงกระแอมแล้วกล่าวว่า <coughs> ฝ่าบาทความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเบื้องบนคือบรรพชนเบื้องล่างเพื่อสืบสกุลตอนนี้ใกล้วันอภิเษกสมรสแล้วฝ่าบาทควรทำความเข้าใจกับสิ่งนี้พลางก็เดินถึงหน้าเทวรูปองค์แรกย่อกายลงค้นหากลไกซึ่งระบุไว้ในสมุดพิธี ออกแรงโยกดึงหลายคลาได้ยินเสียงดังคลืนคลั่นเทวรูปที่เป็นชายหญิงก็ทำท่าร่วมอภิรมย์ที่แข็งกระด้างหยางหลิงชี้มือไปยังตำแหน่งนั้นกล่าวว่าฝ่าบาทท่านดูส่วนนี้ปราชญ์เมธียังบอกว่าชายหญิงดื่มกิน เกิดความต้องการจึงคงอยู่ คนพอเจริญวัยต้องตกแต่งภรรยาคู่สามีภรรยาจะประกอบกิจ คล้ายกับสิ่งนี้เทวรูปนี้ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใดขาดการซ่อมแซมขณะที่ร่วมอภิรมย์บังเกิดเสียงดังระคายหูบวกกับเทวรูปชายหญิงมีหน้าตาประหลาดพิกล คล้ายมนุษย์ไม่คล้ายมนุษย์กลับน่ากลัวอยู่บ้างเจิงเต๋อฮ่องเต้ตรัสโพล่งว่าหยางซื่อตูท่านหมายความว่าข้ากับฮองเฮาต้องกระทำเช่นนี้หรือหยางเหลียงเห็นพระองค์ทรงอกสั่นขวัญแขวน ต้องฝืนยิ้มออกมา ตนเองคล้ายคิดอ่านรวบลัดไปแล้วไม่ทราบต้องบอกกล่าวอย่างไรค่อยให้ฮ่องเต้หนุ่มเกิดความสนพระทัยขึ้น มา